เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยเลยครับวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved แล้วนะครับผมก็สำหรับในวันนี้นะครับเกม ARK ได้มีการอัปเดตนะครับครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับผมแต่ในวันนี้นะครับผมจะขอพูดในส่วนของไดโนเสาร์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับก็จะมีนกหนึ่งตัวนะครับชื่อว่าเปลาโกนิสนะครับกับไดโนเสาร์นะครับกินเนื้อชื่อว่าอัลโลซอรัสนะครับผมส่วนภารกิจของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจับอัลโลซอรัสกันก็แล้วกันครับผม แล้วก็จะมีเบ็ดตกปลาด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปจับนะครับผมจะพาไปเล่นเบ็ดตกปลาก่อนนะครับผมขอเข้ามาดูเอเลนาสักนิดนึงว่ายังคงอยู่ดีมีสุขหรือเปล่า จัดไปครับเล่นกับเอเลนากับนาธานก่อนครับผมทีนี้ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมา craft ที่ขี่ของเจ้าอัลโลซอรัสกันนะครับผม การ craft ก็สามารถ craft ได้ใน smithy นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ craft ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับมีหนังสามร้อยยี่สิบไฟเบอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหล็กแค่สามสิบเท่านั้นเองครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้อยมากๆเลยครับ พอเราได้ที่ขี่มาแล้วผมก็จะทำการครับตกปลาอ่าไม่รู้ว่าผมจะตกได้สักตัวหรือเปล่าเอาเป็นว่าลองดูกันแล้วกันครับผม ถ้าไม่ได้ก็จะได้ไปจับไดโนเสาร์กันต่อครับ ตอนนี้ที่ขี่ได้มาแล้วครับเรียบร้อย การตกปลานะให้เรา craft คันเบ็ดมาก่อนนะครับผมเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเลือดของปิงนะครับสามารถฆ่าปิงแล้วก็เก็บเลือดมาได้เลยครับปิงก็อยู่ในป่าเมซอนครับเยอะแยะมากมาย การจะตกปลานะครับจำเป็นที่จะต้องใช้เก้าอี้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปยืนตกได้เลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมเก้าอี้ไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะตกปลาแซลมอนกันนะครับ กดเลขหนึ่งครับเพื่อเอาเบ็ดออกมาครับโยนเหยื่อไป กินไหม ปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่ามาดูกันครับผม เอาเร็วมากินเลือดปิงกันเร็วไม่มีใครเข้ามาเลยโอ้โหไม่มีใครกินสักตัวเลยครับ ตอนนี้ก็มีปลาซีลาแคนปลาแซลมอนนะครับอยู่มากมายเลย นั่งตกจนฝนตกปลาหายแล้วก็ไม่มีตัวไหนกินเหยื่อสักตัวเลย โอ้โห มันน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเนี่ย ไม่มีปลาตัวไหนนะครับให้โอกาสกินเหยื่อเราเลยครับผม มันตกยากขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ไอตัวที่มากินก็ถ้าเรากดผิดมันก็จะหลุดไปเลยครับเมื่อกี้มันมีมากินอยู่แต่ว่าผมกดผิดไงผมตกใจครับไปกดคลิกขวา นึกว่าจะคลิกขวาคลิกซ้ายไงที่ไหนได้มันเป็นการกดปุ่ม เอ เอส เอฟ ดี อะไรของมันน่ะขึ้นมามัวตัวไปหมดเฮ้ยมากินแล้วครับ Q Q โอเค C มา E ต้องได้ต้องได้ขอให้ได้ตัวนี้ ได้ไหมได้ไหมอย่าผิดนะอย่าผิดนะ ไม่ผิดแน่นอนรอบนี้ไม่พลาดยังได้ยัง ยังครับโอ้โหจับยากขนาดนี้เลยเหรอเรียบร้อยครับได้หนึ่งตัวครับผมโอ้โหแซลมอนเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบขนาด หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ โอ้โหกว่าจะได้ครับตกตั้งแต่ฟ้าใสจนฝนตกแล้วครับ โอเคทีนี้ก็ไปจับอัลโลซอรัสกันต่อเลยครับผมเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะลองมาหามันในป่าเรดวูดกันก่อนนะครับเลเวลที่ต้องการก็ประมาณห้าร้อยขึ้นไปนะครับผมคิดว่าน่าจะโอเค ตอนนี้ยังไม่เห็นสักตัวเลยนะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละน่าจะหาไม่ยากเท่าไหร่ครับผม ไม่มีไม่มีไปไหนหมด ต้องหาให้ได้เมื่อเช้าผมจะเห็นอยู่ตัวหนึ่งนะครับแถวนี้แหละ ไม่แน่ใจว่ามันหายไปไหนกันแล้ว ไม่มีเลย อันนี้โอ้ยนกปากแหลมไม่เอา เฮ้ยด้านล่างหรือเปล่าเฮ้ยเห็นแวบๆน่าจะใช่ครับผมโอ้ยหล่นหล่นหล่นไม่เป็นไรเราใส่กรอบวอลชิป เฮ้ยตัวอะไรไอ้ตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับผม ทำไมหลังมันมีไฟสีส้มๆด้วยครับ ไฟติดด้วยครับผม เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอตัวนี้เลเวลเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ หรือว่ามันโดนธาตุไฟกัดก็ไม่รู้ มีไฟติดที่หลังด้วยเฮ้ยตัวนั้นแจ่มว่ะ ตัวเลเวลเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดไม่เหมือนใครเลยครับ มีแสงที่หลังจัดไปเป็นอัลฟาหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่มาเลยมาเลยเข้ามาเข้ามาได้เลย โอ้มีสองตัวเลยนะครับ จัดการในตัวนี้ก่อนเลเวลเยอะดีเป็นคู่ผัวเมียกันด้วยครับผม จัดมาเพื่อนจัดมาเพื่อนจับยังไงก็ไม่รู้เนี่ย หน้าตามันดูคล้ายๆคาโน่นะครับผสมกับดิโล ยังไม่ร่วงอีกเหรอเนี่ยโอ้โหหลับยากใช้ได้ครับ มันจะหลับหรือมันจะตายก่อนก็ไม่รู้อ่ะ แทงมาแทงมาเข้ามา โอ้ยมีค่าพลังขึ้นด้วยนะครับเวลาโดนมันกัดครับผม มีตัวไหนสลบบ้างหรือเปล่าเฮ้ยมันกัดเลือดออกเลยครับ มีอาการชักกระตุกอุ้ยติดหินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจับโดยการยิงให้สลบหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไอตัวที่ติดหินตรงนี้เลเวลเท่าไหร่ เลเวลเจ็ดร้อยเก้าสิบหนึ่งตัวนะครับผมตัวเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดไปไหนอะสีสวยด้วยต้องการตัวนั้นครับ ตัวนี้หรือเปล่าโอเคมันอยู่ทางนี้ครับ มันมีไฟขึ้นไงมันไม่เหมือนตัวอื่นเลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมที่หลังมันมีไฟด้วย เราต้องเอาตัวที่พิเศษกว่าเพื่อนตัวนี้แหละ ล่อมันลงมาก่อน เลเวลเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดตัวไหนตัวนี้ครับไฟมันหายไปแล้วครับผมมึงทำอะไรกันเนี่ยต่อหน้าต่อตาโอ้แทงแทงแทงรัวเลยมาเฮ้ยล่วงไปแล้วหนึ่งตัว ล่วงสองเลยครับ เลเวลเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดกับเลเวลหกร้อยห้าสิบนะครับเป็นคู่รักนะครับแห่งปีเลยครับผม เอาเป็นว่าจับคู่เลยก็แล้วกันครับไหนๆก็สลบไปแล้ว สบายๆมี sedative อยู่จัดไป เนื้อน่องมีหรือเปล่า เนื้อน่องตอนนี้ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวจะไปล่าเนื้อน่องมาก่อนดีกว่าหรือไม่ก็วิ่งกลับไปเอาที่บ้านน่าจะง่ายกว่าครับ ยัดยาเขียวไปก่อนเลยมันจะได้หลับยาวๆหน่อยค่าสลบ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับผมแต่ว่าหลับยากใช้ได้ ตัวเลเวลหกร้อยห้าสิบใส่ sedative ไปแล้วเหลือตัวเลเวลเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ทำไมผมไม่เจอเลเวลเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดเลยวะสำรวจตรงไหนโอเค ใส่ sedative ให้เลเวลเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดก่อนครับ เรียบร้อยทีนี้ก็ไปเอาเนื้อน่องที่บ้านครับเฮ้ยหมีมีเนื้อน่องหรือเปล่าเนี่ยหมีลองดูดิเผื่อหมีจะมีมาเข้ามา ฆ่าหมีก่อน หมีน่าจะมีมั้งเรียบร้อยไป เนื้อน่องมาน้องเนื้อน่อง มีเปล่าเนื้อน่องอ่ะ ไม่ได้เนื้อน่องเลยกลับไปเอาที่บ้านครับ เฮ้ยนี่ไงพาราเซอร์โอเคเราเจอแหล่งเนื้อน่องแล้วนะครับ พาราเซอร์นี่แหละให้เนื้อน่องเยอะเสียบไปเสียบไปเตรียมตัวตายได้ไอ้น้อง ใช้ดาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวดาบน้ำหน่อยมาล่วงไหมล่วงไหม ใกล้ตายเลยครับผมฟันไปฟันไป อึดเหรอกระจุยโอเค เนื้อน่องมา เนื้อน่องสิบสี่คิดว่าโอเคเดี๋ยวจับไว้สักตัวนึงก่อนโอเคครับผมทีนี้ก็เอาเนื้อน่องนะครับมาใส่ให้ตัวเลเวลเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดเลยครับ ตัวนี้โอเคมีสิบสี่ที่เหลือเป็นเนื้อธรรมดานะครับผม เฮ้ยเนื้อน่องมันอยู่ในเลขศูนย์ไม่ทันดูเพิ่งจะเห็น ขึ้นรัวๆหรือเปล่า ขึ้นน้อยมากๆนะครับขึ้นแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันชอบกิน kibble ของอะไรนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ตัวที่สองด้วยตัวที่สองจะใช้เป็นเนื้อน่องน้อยหน่อย กินไปกินไปเร็ว ขึ้นน้อยทั้งคู่นะครับ taming นะครับตัวเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สอง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม น่าจะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ ประมาณสักสองนาทีน่าจะจับได้โอ้โหดูท่ากินดิ อันนี้คือ detail นะครับใกล้ๆชัดๆเลยครับผมฟันแหลมมากๆครับ อันนี้ก็คือฉายามันเลยครับไอ้ฟันแหลม เพราะว่ามันมีการกัดนะครับแล้วก็ทำให้เหยื่อนะครับทุรนทุรายหนีไม่รอดครับผมตามคู่มือนะครับที่ได้เขียนบอกเอาไว้ประมาณนี้เลย ได้อย่างได้อย่างเรียบร้อยครับจับอัลโลซอรัสนะครับได้หนึ่งตัวแล้วครับผม ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับกำลังจะได้ในอีกไม่ช้าครับผมเดี๋ยวใส่เนื้อน่องไปเลยครับจัดไปเรียบร้อยครับจับได้สองตัวแบบสบายๆมากๆโอเคตามมาเดี๋ยวลงมาด้านล่างกันก่อน เดี๋ยวจะลองให้มันบูนะครับเป็นแบบ tag team กันเลยทีเดียว อะไรเนี่ยไอเคหรือเปล่าเนี่ยน่าจะไอเคครับผม อุ้ยไม่ใช่เคงูโอ้โห ตกใจหมดจัดการ ลุย ลุยดิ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  ลุยดิ โอ้โหทำไมมันไม่ลุยวะ สั่งลุยแล้วไม่ยอมลุยเออนั่นแหละดีมากโอ้ทีเดียวตายครับงูเลเวล เก้าพันหกร้อยห้าสิบ สบายสบายมากๆวันนี้เราจับแบบคู่ผัวเมียอะไรเนี่ยครับผมมาด้านนี้ต่อลุยเลยลุยแหลกเลย ฆ่ามันฆ่ามันเร็ว โอ้เวลาวิ่งมีการก้มหัวด้วยนะครับจัดไปจัดไปตัวนี้ฆ่ามันลุย tag team กันเลยทีเดียวกัดไปกัดไป อันนี้มาทดสอบนะครับค่าพลังเดิมๆเลยนะครับผมว่าจะสู้กับดิโพโดคัสได้หรือเปล่า กัดดิโพโดคัสนะครับแทบจะไม่มีเลือดออกเลยนะครับผม แสดงว่า damage ไม่เท่าไหร่ เปลี่ยนเป็นดีโลตัวนี้ดีกว่ามั้งน่าจะง่ายกว่า มาดีโลดีโลเร็ว ดีโลทอง มึงอยู่นิ่งๆเลยดิ โอเคจัดการดีโลตัวนี้แล้วลุยเอาดีโลดีกว่าดีโลง่ายกว่า เออนั่นแหละดีมากกระจุยไปครับผมทีนี้ก็ได้เวลาขึ้นขี่กันแล้วครับ ใส่ที่ขี่กันเลย โอเคครับใส่ที่ขี่ไปแล้วนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยดิโพโดคัสยังไม่เลิกใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเหนียวจริงๆครับผมยอมรับเลย แสดงว่ามันเลือดมันนี่มากกว่าสุดๆยังไม่ตายกันเนี่ยโอ้โหกัดโคตรนานเลยครับ หนีหนีหนีกัดไปกัดไป รวมพลังเป็นหนึ่ง ยังเหนียวอยู่ครับผม โอ้อะไรจะเหนียวปานนี้เรียบร้อยครับโดนตัวเลเวลแปดร้อยหนึ่งจัดการเดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บเลเวลไปเลยนะครับจะกัดแค่ตัวที่มีเลือดน้อยๆก่อนนะครับผมกัดไปครับ แล้วก็จะได้ไปอัพเลเวลทีเดียวเลยนะครับผม เฮ้ยอีกตัวหนึ่งไม่ตามมาเทียไปไหนอะเฮ้ย วิ่งไปวิ่งมาหายไปหนึ่งตัว ไปอยู่ไหนวะ ผมรำคาญไอ้ดิโพโดคัสมากเลยเนี่ยเวลามันตีเรานะครับเราจะกระเด็นครับผมโอเค ตอนนี้ผัวเมียมาครบแล้วนะครับจัดไปตัวไหนผัวตัวไหนเมียเนี่ย ไม่รู้เรื่องแล้วครับ จำไม่ได้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียกัดไปเอาคาโน่ให้ตายก็พอเป้าหมายของเราคือคาโน่นะครับ โอ้ขนาดกัดคาโน่ตัวนี้ยังเลือดไม่ออกอยู่เนี่ย เลือดออกยากใช้ได้ลุมคาโน่เลย เราตัวใหญ่กว่าคาโน่นะครับผม กัดไปกัดไปกัดคาโน่ไป ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียลงมาดูก่อนดีกว่ามั้งตัวไหนตัวผู้ตัวเมียวะ มองไม่ทัน ตัวสีเขียวนี่เป็นตัวเมียนะครับตอนนี้ผมขี่ตัวเมียอยู่ครับผมเทเลเบิร์ดก่อน เทเลเบิร์ดนี่ง่ายดายสบายสบาย เวลามาเป็นคู่อย่างนี้สะใจครับ กัดไปกัดไป กัดเทเลเบิร์ดเทเลเบิร์ดยังไม่ตายเลยเนี่ยโอ้โห แสดงว่า damage เราไม่แรงเท่าไหร่ ผมว่าเอ้ยไอตัวนั้นจะตาย จะตายตัวหนึ่งแล้วครับผมโกยก่อนดีกว่ามั้งโกยก่อนโกยก่อนไป โอ้ยตายไปหนึ่งตัวแล้วครับ เราสูญเสียผัวเราไปแล้วนะครับผมโอ้โหเทเลเบิร์ดโหดจริงว่ะ ไม่ทันดูครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปจับใหม่มีหลายตัว ตอนนี้โกยก่อน เอาชีวิตรอดก่อนดีกว่าแม่งยังตามมาไม่เลิกครับผมเอาละครับแล้วตอนนี้นะครับอัลโลซอรัสก็พร้อมที่จะทดสอบสนามพลังกันแล้วนะครับผมกัดไปครับ damage อยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบเก้า นะครับคิดว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับสำหรับเลเวลเก้าร้อยกว่าๆโอเคทีนี้ก็ได้เวลานะครับอัพค่าพลังกันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะอัด speed ไปก่อนนะครับ speed ต้องการที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผม stamina เอาไปหนึ่งขั้นครับผมน้ำหนักหนึ่งขั้นเช่นกัน เลือดจะอัดไปรัวๆเลยครับ ต้องการเลือดที่สามล้านครับผมตอนนี้ไป สามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบหก แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะอัด damage แบบรัวๆไปเลยครับ น่าเสียดายที่เราไม่สามารถช่วยตัวผู้ไว้ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปจับตัวใหม่นะครับให้มันเลเวลเยอะกว่าเดิมก็แล้วกันตอนนี้นะครับ damage ไปที่ หนึ่งแสนนะครับ หกพันยี่สิบเอ็ด มาดูกันว่าจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับผม ขึ้นไปที่ สองแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้า ครับก็อยู่ในเกณฑ์โอเคเดี๋ยวจะอัด damage ให้ตันเลยนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่ ผมว่าถ้าเลเวลตันน่าจะอยู่ประมาณ สามแสน นะครับ หรือไม่ก็อาจจะถึง สี่แสน เลยก็ได้ไม่แน่ครับผม ตอนนี้ damage ขึ้นรัวๆเลยนะครับ มาหยุดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นแปดพันยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าเลเวลก็ยังคงได้อีกหลายขั้นพอสมควรนะครับผม ตอนนี้กัดไปอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันแปดร้อยสี่สิบหก แล้วนะครับ อยู่ในเกณฑ์โอเค ทีนี้ก็ไปเก็บเลเวลกันต่อเลยครับผม โอเคครับ ทีนี้ก็ได้เวลาไปล้างแค้นเทอร์เบิร์ดแก๊งเมื่อกี้แล้วนะครับผม ที่มันฆ่าสามีของเรานะครับ จัดไปมันอยู่ไหน ตามหามันก่อนครับผม ชื่อของเจ้าอัลโลซอรัสตัวนี้ผมตั้งไว้ว่าจีจ้านะครับ จะได้เข้ากับหน้าตามันดีครับผม กัดไป กัดไป ปงปลาอะไรก็ไม่เว้น กัดแหลกนี่ แก๊งนี้เลยครับ กัดจุยกันไป โอเค ได้ล้างแค้นแล้วครับผม ล้างบางมาเลยเทเลเบิร์ด วันนี้ไม่เอาเทเลเบิร์ดไว้สักตัวหนึ่ง อย่าให้เจอนะมึงกูฆ่าเรียบ ด้านบนต่อครับ โอ้โห ด้านบนเพียบ ทั้งเทเลเบิร์ด ทั้งคาโน่มา แจมด้วย กัดไป กระจุย เหลือแต่ดิโพโดคัสนะครับ เหนียวจริงครับผม โอ้โห ขนาด damage เจ็ดแสนก็ยังกัด สองสาม ทีครับ ลูกพาราเซอร์เหลือไว้ จัดการแต่ไอ้พวกตัวใหญ่ๆก็พอ ลูกไดโนเสาร์อย่าไปยุ่งกับมันครับผม อันนี้น่าจะเป็นตัวพ่อมันหรือเปล่าเนี่ย ฆ่าพ่อมันก่อนดีกว่า กัดไป กัดไป กระจุยไปครับผม ไล่ไป ไล่ไป นี่เทเลเบิร์ดคู่ปรับเราครับผม ไล่กินมันให้หมดเลย เออ แกลีมิมัสก็ไม่เว้น กัดแหลก กัดแหลก เรียบร้อยหมด นี่กระจุยไป ตอนนี้ speed อยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับ เดี๋ยวจะอัด speed ไปที่ สองร้อย ดีกว่าครับผม จะได้ไวกว่านี้ ตอนนี้ไป สองร้อยห้า แล้วนะครับ เลเวลก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับผม ทีนี้ก็อัด damage ให้สุดเลยครับ damage ตอนนี้มาตันอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น ครับ สี่ร้อยห้าสิบสอง ครับผม เดี๋ยวพี่ช่วยเทเลเบิร์ดใช่ไหมหมับเข้าไปเรียบร้อยครับผม แค้นมานานแล้วโอ้โห ตอนแรกมาสอง สะใจสะใจอยู่ดีๆ มันกัดแป๊บเดียวตายเลยไวมากๆครับ ไม่ทันสังเกตจริงๆ มารู้ตัวอีกทีนึงก็หนีไม่ทันแล้วไง ไวเกินไป ทีนี้ก็ได้เวลากลับไปที่บ้านนะครับ ทดสอบสนามพลังกันอีกครั้งหนึ่งเลยครับผม ตอนนี้นะครับแมงดาของเราก็ยังคงลอยอยู่นะครับ ปล่อยมันไปแล้วกัน เอาละครับ ทีนี้ก็จะได้รู้กันแล้วนะครับว่า damage ของจีจ้าจะแรงขนาดไหนนะครับผม กัดไปครับ damage อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับผม ก็อยู่ในเกณฑ์ขึ้นมาจากเมื่อกี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาไปอาละวาดกันต่อเลยครับผม เหมือนผมจะเห็นอินโดมินัสเล็กนะครับ สีแปลกเลยครับผม อยู่ด้านบน โอ้สีสวยมากครับตัวนี้ หายตัวไปแล้วครับ ตัวสีเขียวนะครับ เกล็ดแดง เลเวลหนึ่งร้อย เลเวลน้อยไปครับ ขึ้นไปฆ่ามันก่อนดีกว่า เราฆ่ามันได้อยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะเพิ่มท่าคำรามมาในอนาคตหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถคำรามได้นะครับ เข้ามาดิ เข้ามาดิ แจมกันหน่อยไหมเพื่อน กัดไปหนึ่งทีไม่ตายครับผม โอ้เหนียวจริงครับ จะหนีเหรอ จะหนีเหรอ ฆ่าลูกศิษย์มันก่อนดีกว่า จัดไป จัดไป เฮ้ย เบ่งพลังแล้ว อุ้ย อมเข้ามาครับผม เสียเท่าไหร่วะ โอ้ เสียไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าเสียงหัวใจเต้นเลยครับผม กัดไป กัดไป โอ้ทำไมตายยากงี้วะเนี่ย เลเวลร้อยเองครับ ยังไม่ตายเหรอ โอ้โห ไม่แน่ใจว่าอินโดมินัสเล็กตัวนี้เป็นอมตะหรือเปล่านะครับผมกัดมันไม่ตายสักทีครับผม มันตายยากขนาดนี้เลยวะไม่น่าเป็นไปได้ กัดไปกัดไปโอ้โหกว่าจะตายครับเรียบร้อยทีนี้มาอาละวาดต่อบนภูเขาเลยนะครับผมกัดไปเพื่อนแจมด้วยโอ้โหมาเยอะอย่างนี้ชอบเอาละครับผมตอนนี้ผมก็พาจีจ้านะครับมาถึงเกาะคาโน่เป็นที่เรียบร้อยเลยครับได้เวลาอาละวาดกันแล้วจัดไปจีจ้าลุยฆ่าให้หมดโอ้ไม่มีใครกล้าลุยกับเราเลยครับเสือยังหนีครับผม ทำไมทุกคนกลัวเราขนาดนี้เราน่ากลัวขนาดนี้เลยวะเนี่ย แรปตงแรปเตอร์นะครับคาโน่ไม่กัดเราเลยครับผมดูดิ ผมยืนเฉยๆนะครับก็ไม่โดนกัดครับสบายๆ นี่แต่เรากัดมันก่อนครับ <laughs> เราชอบทำร้ายร่างกายเว้ยมา ใครไม่กัดพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะกัดเอง มีอีกหรือเปล่าอยู่ทางไหนไปไหนกันหมดเนี่ย เงียบจริงๆวันนี้ครับผมโอ้ แรปเตอร์กระจุยไปครับ อีกหนึ่งตัวตามด้วยแมงปองนี่เรียบร้อย มาด้านนี้ต่อเลยครับมาดูกันว่าทีเล็กจะกัดเราหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปยืนใกล้ๆมันเลยครับผมเฮ้ยแต่มันอยู่เยอะอย่างนี้น่าแจมครับกัดไปกัดไปตายหมดไอ้น้อง จีจ้าด้านนี้ต่อลุยไปนี่ไล่แดกให้หมดเรียบร้อยครับ ทีเล็กดูเหมือนจะไม่กล้านะกล้าเบาเฮ้ยทีเล็กกล้าครับนี่ถ้ากล้าก็ต้องตายไปน้องด้านนี้ยังมีอีกเยอะครับผมมีแมงป่องแมงป่องเพียบไปหมดเลยเนี่ย กัดไปกัดไปตัวธรรมดาไม่มีใครกัดเราเลยนะครับตัวที่กัดเราก็มีแค่ทีเล็กตัวเดียวเท่านั้นเองครับผม ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีอิทธิพลต่อไดโนเสาร์นะครับขนาดนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในชีวิตจริงไอ้ตัวนี้มันจะโหดขนาดไหนไงเพราะว่ามันผ่านมาเป็นสิบล้านปีแล้วครับผม จัดการนกตัวนี้ต่อกัดไปเรียบร้อยเดี๋ยวเอาชุดนี้อีกสักชุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม โอเคคิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับอัลฟาแรปเตอร์เลเวลหนึ่งหมื่นครับจำนวนยี่สิบตัวครับผมเข้ามาเลยเข้ามาเลยมาลุมได้เลยโอ้โหกัดเรากระเด็นเลยครับ ทำไมมันกัดแรงขนาดนี้ ถึงกับกระเด็นกันเลยทีเดียวครับผม ไม่น่าเชื่อว่าอัลโลซอรัสนะครับจะโดนอัลฟาแรปเตอร์กัดกระเด็นกันเลยทีเดียวกัดไปกัดไปสู้มัน ถ้ามันมาด้านข้างนี้เราแย่ครับ ด้านหน้าโอเคครับผม ถ้ากัดกันด้านหน้าแรปเตอร์ถึงกับถอยกันเลยทีเดียวนะครับเรียบร้อยครับมีตายไปบ้างแล้วครับผมกัดไปกัดไปจีจ้าลุยไป จีจ้าสู้มันอย่าไปยอมแพ้มัน เราฟันแหลมกัดไปกัดไปตายครับผมแต่ยังไม่หมดโอ้โหยังเหนียวอยู่ครับ พอมันเข้าด้านข้างนี่เราปิวเลยครับผม กระจุยไปกระจุยไปน้องยังไม่หมดครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูสีครับ กระจุยยังกระจุยยังเรียบร้อยครับผม ชนะมาได้ครับมีการโดนกัดปิวเป็นระยะระยะนะครับผมสำหรับแมตช์แรกโอเคไปตอนแมตช์ที่สองเลยครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่สองครับอัลฟาคาโนเลเวล สองหมื่น ครับจำนวนสามตัวครับผมปะทะอัลโลซอรัสนะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถผ่านแมตช์นี้ได้หรือเปล่านะครับผมกัดไปกัดไปจีจ้าลุยไป คาโนถึงกับกระเด็นกันเลยนะครับสายพันธุ์อัลฟาโอ้โหแสดงว่าแรงกัดของเรานี่มีประสิทธิภาพใช้ได้ครับ เข้าไปถึงตัวเลยนะครับผม สบายสบายมากๆครับ คือเราจะต้องกัดนะครับแล้วก็เดินถอยหลังเป็นระยะนะครับ เพื่อให้มันเข้าไปถึงตัวเราครับสบายสบายเลย ผมว่าแมตช์นี้น่าจะชนะง่ายดายกว่าแมตช์แรกครับผมเรียบร้อยครับกระจุยไปครับผมเหลือตัวสุดท้ายโอเคเคลียร์ ชนะแบบง่ายสุดๆครับสุดยอดเลยโอ้โหขี้แตกก้อนหนึ่งเท่านั้นเองไม่เท่าไหร่ครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับมังกรเทพเลเวล หนึ่งหมื่น จำนวนสองตัวครับผม มาดูกันว่าอัลโลซอรัสนะครับจะรับมือไหวหรือเปล่าโอ้โห ถึงกับถูกทุบกระเด็นเลยนะครับกัดไปกัดไป เลือดลงรัวๆเลยนะครับผม แต่คิดว่าน่าจะสู้ไหว ไหวไม่ไหวก็ต้องสู้กัดไปกัดไปลุยไปจีจ้าลุยไปฆ่ามัน เราจะต้องชนะศึกนี้ให้ได้ โอ้โหยังไม่มีตัวไหนตายเลยรู้แต่ว่าค่า stamina นะครับเราลดลงมารัวๆเลยนะครับผม ตายไปหนึ่งตัวเลยครับผม เลือดเราตอนนี้เกือบครึ่งเลยนะครับเหลือแต่ Black Heart Godling นะครับกัดไปกัดไปกัดไปโอ้โหโดนทุบกระเด็นโอ้สุดยอดครับแมตช์นี้โหดจริงๆเลือดตอนนี้นะครับครึ่งหนึ่งแล้วครับผมที่เสียมาโอ้โห ตัวสีม่วงนี่อึดจริงครับเรียบร้อยครับผมตาย กว่าจะชนะมาได้ครับอยู่ในเกณฑ์สาหัสกันเลยทีเดียวนะครับผมเลือดจากสามล้านสองนะครับเหลือหนึ่งล้านแปดเท่านั้นเอง แต่ก็ชนะมาได้ครับอยู่ในเกณฑ์โหดเลยครับสำหรับเจ้าอัลโลซอรัสตัวนี้โอ้โหทั้งเท่ทั้งโหดดูดันฟันแหลมเหลือเกินโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ